อยากจะย้อนเวลาปามิ่ง
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เออคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย
ไปสิ
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
อืม เอาแล้วอืม สระไอมอม้าคอขวา อืม อืม โอ้โห
โอ้โห นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ยคราบดำเฮ้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะคุณผู้หญิง นี่ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้าน คราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย แต่น้อยทำแล้วนะคะ
อัน คุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ด เช็ดเข้าไป หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหม เช็ดไอย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
รับอะไร
ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
อ๋อเดี๋ยวได้แล้วค่ะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวได้ผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ
คือ
อุ้ยลืมไปขอน้ำ
คือ
นี่นี่
ซุป
สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่
ค่ะ
เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่า
ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยจำไม่ได้
นี่ตะโกนใส่หน้าลูกค้าโวยวายโวยวายแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
ให้พี่น้อง บิดา บูเบย